ซอยผมเด็กวัยรุ่น สวยไหมคะ วันนี้มื้อนี้มาเฮ็ดสวยได้อค่ะพี่น้อง ร้านปุกและพีซาลอน มื้อนี้มาทำสวยจักข่อยสิสวยได้ขนาดใดเบิ่งสร้างพี่น้อง นี่สร้างผู้หนึ่งอันพุ่นก็สร้างผู้หนึ่งพี่น้องเฮ็ดดีดีได้อร้านนี้เด้อในซอยเปรมมาเฮ็ดได้ ข่อยเฮ็ดแล้วข่อยประทับใจอยู่เด้พี่น้อง ในซอยเปรมฤทัยกมห้าพี่น้องมาดูได้นะคะ ตัดสั้นเลย น้องเขาก็บ่เสียดายเนาะเสียดายโอ้ผมสวย
แล้วคนเราก็สวย
เดี๋ยวพี่น้องมีสักคิ้วพร้อมพุ่นนะเจ้าเสียวอันแปดร้อยมิติก็ได้พุ่นนะสักคิ้วนะพี่น้องนี่โปรโมชั่นนะคะพี่น้องขามีโปรโมชั่น สักคิ้ว ทุกอย่างนะคะพี่น้องมีดัดวอลลุ่ม มีทุกอย่าง เดี๋ยวจะถ่ายร้านให้ดู นี่บรรยากาศร้านข้างในนะคะ นี่สร้างนี่สร้างนี่สักคิ้วเก่งๆนะพี่น้องเนี่ยเฮ็ดผมก็เก่งนี่เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย อันนี้ผู้นึงนี่ก็เจ้าของร้าน นะพี่น้องภายในน่ารักไหมคะ มาเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาได้ ปุ้กพีซาลอน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะเด้อค่ะชล channel สวัสดีค่ะ